พามาชมสวนดอกไม้นะคะทุกคน สลอสแลเป็นหวัดแน่อิหยังแน่มื้อนี้ อันนี้กรีนโอ๊กเนาะ นะ กรีนโอ๊ก
กำลังลองอะไรนะ ไวน์ร็อกเก็ตไว้ใส่พิซซ่าด้วย
ไวน์ร็อกเก็ตตัวไหนอ่ะ
เนี่ยครับ
ไหน หนูขอดูหน่อย เราอยู่ที่สวนคำแก้วนะทุกคน อยู่อำเภอปะปะ งาม เปียกเบิดแล้ว เอาสร้างหัว อันนี้เหรอ ที่ใส่โรยหน้าพิซซ่าหั่นบ่ แม่นบ่ เขาเอิ้นว่าจังได ไวน์ร็อกเก็ต
นั่นแหละ
โอ้ เพาะเอง ซื้อเมล็ดเอง
ซื้อเมล็ดมาเพาะเอง อ่ะ ลองขยี้แล้วดมดู
มันสิเป็นโรยหน้าพิซซ่าหั่นเนาะ
แม่น เหมาะกับพิซซ่า เพราะว่าเราจะขายพิซซ่าเตาดิน
อ๋อ พิซซ่าเตาดิน แต่ว่าข้อยมักผักสลัดนั่นแหละข้อย
ปลูกง่ายครับ
อันนี้อิหยัง แตงโมอ่ะนี่
อันนี้เพาะแตงโมว่าสิลงหม่องหั่นครับ
โอ้ ป๊าด พุ่นน่ะ
แล้วก็อันนี้ที่เป็นเมลอน ทดลอง ทดลอง เพราะตัวเองไม่เคยทำ
ทดลองเนาะ ครับ ต้องทดลองด้วยตัวเอง
ครับ
อันนี้เจ้าของสวนนะคะ นี่เจ้าของสวน
อันนี้เป็นลิ้นมังกรครับ ทดลอง
ลิ้นมังกรบ่นี่
นี่ นี่ ส้ม
อ๋อ อันนี้เหรอ
ปีหน้าว่าจะทำ เพราะปลูกได้ แต่ปัญหาก็คือมันล้ม เราต้องใส่ตะแกรงปลูก
ดอกไม้นี่ก็บ่แม่นน้อยๆ <laughs> ไม่ธรรมดา
จังซี่น่ะ เม็ด 50 เมล็ด 300 บาท
อ๋อ
คือเฮา เอาไง คือเฮาเก็บได้บ่ มันเก็บได้แหละครับ แต่ว่าเราไม่เก็บ เราจะซื้อใหม่หมด
อ๋อ จะซื้อใหม่หมด แล้วเมล็ดก็คือเฮาเอ๊ะ จังได๋ซะ
ก็ปล่อยถิ่ม
ปล่อยถิ่มไปเลย
ครับ ลูกค้าสิลักก็ลักไป
โอ้ คันข่อยไปลักเอาเมล็ดอันผักเสี้ยนฝรั่งเด้อจ้ะ
คือมันเพาะไม่ขึ้นหรอกครับ
เพราะมันไม่ได้ผสมบ่หรือจังได
บ่ คือถ้าเราเก็บไม่เกิน 3 เดือนน่ะ มันพอขึ้นอยู่ เกิน 3 เดือนมันพอขึ้น
อ๋อ
ขึ้นไม่ขึ้นนั่นแหละ แต่มันจะขึ้นเมื่อไหร่
อ๋อ
เห็นบ่ครับ นี่เห็นบ่ เมล็ดที่เราเก็บเอง เห็นบ่เนี่ย เนี่ย มันผ่านไป
อันนี้อะไร ผักเสี้ยนฝรั่งเหรอ
เนี่ย ต้นเสี้ยนฝรั่งเนี่ย
อ๋อ คือมันขึ้นอยู่หรอก แต่มันไม่สมบูรณ์แม่นบ่
แต่ไม่รู้จะขึ้นเมื่อไหร่
อ๋อ
จุดประสงค์ของเราคือบานกลางพฤศจิกานะครับ กลางพฤศจิกาเพิ่งมางอก
3 ปีแล้วได้แม่นบ่เฮ็ดมานี่ ใช่ไหม ปีที่ 3 เพราะว่าหนูมาปีแรก ปีกายบ่ได้มา ก็เลยว่า
เสื้อผ้าผ่านมา ดีขึ้นบ่
ก็ได้อยู่ ก็สวย สวย เพราะว่าเน้นดอกไม้เนาะ แต่ถ้าเน้นผักอีกน่าจะดีกว่านี้นะ
อย่าเถอะ อย่าเถอะ
<laughs> มันเป็นสิ่งที่แบบเอาไว้เก็บในครัว
คือถ้าเราทำแบบเนี้ย ถ้าเราจะทำให้คนถ่ายรูปอะ เราทำแบบนี้ไม่ได้
แม่น แม่น
เราต้องยกแปลงขึ้น ให้เพียงเอว
มันต้องเป็นเหมือนไฮดรอลิกค่ะเนาะ
แม่นครับ มันอยู่ มันขอแค่ยกขึ้นมันก็สวยแล้ว มันไม่จำเป็นต้องว่า
แต่อันนี้ก็คือแบบว่าเฮาก็เฮ็ดไปแบบใช้ในครัว
แม่นครับ มันเคยในครัวเฮา เฮาได้ขาย
วันนี้นะ อันนี้เฮาเพาะเองหรือว่าเฮาซื้อแบบเป็นต้นกล้ามาเลยเนี่ย
เพาะเองครับ ซื้อแต่เมล็ดมา
อ๋อ
ผักคะน้าก็ส่ง 15 บาท 10 บาท บ้านเฮานี่แหละ
ซื้อตามตลาดบ้านเรานี่บ่ หรือยังไง อันนี้มีขายด้วยเหรอตามตลาดบ้านเฮา อันกิน อันนี้เนี่ย เรดโอ๊ก โอ้ โทษ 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 มันสิเหยียบปะเนี่ย
เอาส้มแอป
นี่ นี่ เนี่ย อ๋อ เมิดโทรศัพท์บัดนี้ อ๋อ อันนี้เรดหรือกรีน เอ้ย เรด เรด
มันจะมีเรดโอ๊ก เรดบัตเตอร์เฮด อันนี้ อ๋อ เรดบัตเตอร์เฮดเนี่ย
ยิกๆ คำบ่ บัตเตอร์เฮดบ่
บ่ ไอ้ใบเห็นบ่เนี่ย เรดบัตเตอร์เฮด
อ๋อ
อันนั้นเรดโอ๊ก
โอ้ เรดโอ๊ก โอ้ย กรีนโอ๊กนี่สวยมากเลย ดอกกุหลาบ เนี่ย
เนี่ยกำลังว่าจะเสียบหมดแล้วเนี่ยครับ เดี๋ยวจะย้ายน้ำไปใส่แล้วก็สิปลูกแล้ว
ไอ้แปลงนี่นะ ถาดหนึ่งนี่บ่
อ๋อ ประมาณ 100 กว่าต้นครับ อ๋อ ต้นก็ได้ 100 กว่าต้น
อันนั้นถ้าจะแก่แล้วถ้าจะมีเมล็ด
แก่แล้ว ดอกเขาจะเป็นสีเหลืองงามมาก
อ๋อเหรอ
แล้วจะเป็นคล้ายๆ กับปุยนุ่นอะ ลอยแล้วลอย
โอ้ย แต่สวย หนูมักผักนี่ <laughs> หนูมักผักเพราะหนูชอบกินผัก
โอ้ย ยอมลงน้ำเลยเนาะ
ยอมลงน้ำเลย หนูบ่ย่านน้ำกับผักนี่
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวมันกำลังเริ่มยกครับ มันเจอเพลี้ยน้ำตาลน่ะ ใบกรอบยุบไป
แล้วก็ชอบเลยนะ ฮอลลี่ฮอกนะ
ครับ มันกำลังฟื้น
ฮอลลี่ฮอกสวยดี
แล้วก็กำลังยกด้วย
อันนี้ก็สิปลูกอันแตงโม
อันนี้ปลูกแตงโม
อันนี้ภัยจากน้ำท่วมด้วยนี่ทุกคน เห็นบ่ เราเฮ็ดไวขนาดเลย
เดี๋ยวมันจะเป็นแปลงทดลอง ดอก
อันนี้อีหยังก็เหรอ
อันนี้แอคคาเนเซีย
โอ้ จื่อบ่ได้ ฮู้จักแต่ฮอลลี่ฮอกในนี่ กับอัน
แอคคาเนเซีย เวลามันบาน มันบานเต็มที่ อันนี้จะลงที่ มันจะเป็นแบบว่าดอกอยู่จังซี่นะครับ ดอกนำหน้าแล้วก็กลีบลงมาจังซี่
อันนี้ยังไม่บานเต็มที่ใช่ไหม
ยัง
โอ้ มันมีหลายกลีบเลยเนาะ มันต้องบานออกอีกใช่ไหมนะ
แทงขึ้นสูงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ
แต่ไอ้ซุ่มนี่ก็ยังบ่ อันนี้ประมาณเดือนหน้าเนาะ ได้บ่
ก็อันนี้มันเป็นแปลงทดลองครับ อันนี้คือแปลงทดลอง ผมไม่รู้ ผมถึงได้ทำก่อน แล้วก็นับวันทำแท็กกิ้ง
ถ้าเกิดว่าเฮาฮู้จักจังซี่ เฮาก็ลงมือได้เลยแม่นบ่
ครับ
แม่นแม่นแม่น
แม่น ฝรั่งอะครับ ก็ต้องทดลองก่อน
คืออันนี้ก็
ต้องทดลองก่อน ถ้าบ่ทดลองบ่ได้ ทุกอย่างคือต้องทดลองก่อน ถึงกล้าทำจริง
เจ้าของสวนเราแบบทดลองก่อน อันนี้คือฮอลลี่ฮอก ฮอลลี่ฮอกขนาดแปลงทดลองแล้วก็ยังสวยขนาดนี้ แต่ที่ประสบผลสำเร็จก็คือผักเสี้ยนฝรั่ง
ครับ
ปลูกง่ายบ่ผักเสี้ยนฝรั่ง
เสี้ยนฝรั่งปัญหาคือการเพาะครับ
ไม่เกิด
ครับ บ่ขึ้นแค่นั้นเอง
เมล็ดไม่ค่อยเกิด
แม่นครับ ปัญหา ถ้าซื้อเมล็ดต้องซื้อเมล็ดของบริษัทที่น่าเชื่อถือ ถ้าซื้อตามแอปทั่วไปก็จักสิงอกตอนไหน
โอ้ย เฮาเฮ็ดมาปานนี้เฮาต้องฮู้จักแล้ว ว่าบริษัทไหนเราควรไว้ใจแม่นบ่
ครับ
อาจารย์เฮาก็ซื้อถิ่ม ซื้อถิ่ม
ของผมใช้เมล็ดพันธุ์ของบริษัทเอกะหมดเลย เอกะเชียงใหม่หมดเลย
ปีก่อนบ่หนูเห็นปลูก อีหยังก็อัน อีหยังก็อัน อีหยังก็ เหมือนดาวกระจาย อีหยังเขาเรียก เออ คอสมอส
คอสมอสเราต้องเปลี่ยนบ้าง
มันถ้าปลูก ถ้าเกิดว่าแบบว่าดอกไม้แบบอย่างเดียวตลอดมันสิบ่อันนั้นแม่นบ่
ง่ายๆ คือคนได้ภาพไปแล้ว
แม่นแม่นแม่น โอ้ ไอเดียเราดีเด้ คนคือได้ภาพไปแล้วมันก็จะเหมือนเก่าเนาะ มันก็เหมือนจะแบบว่า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ
ใช่ คือดอกไม้ การทุ่งดอกไม้นะ ทุกวันนี้มันมีการแข่งขันที่จะเริ่มสูงขึ้นแล้ว เริ่ม
แม่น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 
ถ้าเราทำซ้ำอันเดิมคนก็จะไม่ไป
แม่นแม่น โอ้ แม่นความเจ้าเด้นี่ โอ้ย ได้ความรู้มากเลยมาวันนี้ โอ้อันนี้กำลังแทงยอดขึ้นนี่
แม่นครับ ถ้าเบิ่งเนี่ย ผมคิดว่าสิบานเต็มที่แล้วล่ะกุมภาพันธ์ ใช้เวลาประมาณ 150 วันกว่าจะบาน อันนี้ปลูกตั้งแต่วันที่ 15 กันยา
โอ้ใช้เวลาไม่บ่แม่นหน่อยดินี่หลายเดือนดินี่
เนาะ นานมากครับที่ฝรั่ง 65 วันเอง
คอสมอสแค่กี่วันเองเนาะคอสมอสอะเนาะ
ถ้าหน้านี่ 45 วันก็ได้
45 มื้อ <coughs> และไอ้อีหยังก็อัน
ถ้าเป็นหน้าฝนก็ไม่เห็นดอกเลย
มันบ่บานบ่
มันกลางวันมันยาวเกินไป มันเป็นเกี่ยวกับดอกไม้ ถ้าวันสั้นเขาจะเป็นดอก วันยาวเขาจะไม่เป็นดอก
อ๋อ นี่ความรู้นะเนี่ย ความรู้ใหม่เลยนี่ <laughs> แสดงว่าเราจบเกษตรมาอีหลีได้นี่
ผมจะพูดตรงนี้แหละครับ
เราจบเกษตร แต่ว่า YouTube เป็นหลักใช่ไหม อาจารย์คืออาจารย์ยู อาจารย์กู อาจารย์ยู
ครับ นี่คือหลักสูตร
เราต้องทดลองเองเนาะ เป็นความเราโอ้ ขอบคุณหลาย ๆ ด้วยพี่เด้อ วันนี้เราได้ความรู้ด้วย เราอยู่สวนคำแก้วเด้อทุกคนอำเภอป่าปาก บ้านหยังพี่
บ้านโพนสว่าง
อันนี้เป็นตำบลหรือว่าเป็นบ้าน
โคกสว่าง
บ้านโคกสว่าง
บ้านโพนสว่างตำบลโคกสว่าง
โอ้ตำบลโคกสว่าง อันนี้เป็นตำบลบ่คะหรือว่าเป็นหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้านครับ
ออกจากป่าปากจากกิโลฮะ
12 กิโลครับ
12 กิโล
อยู่ชายแดนบางยาง
มีดอกไม้หลายชนิดเลย มาชมกันได้นะ เปิดจนถึงเดือนไหนคะ
ก็จนกว่าดอกไม้จะโรยครับ
<coughs> มันเปิดจนกว่าดอกไม้จะโรยเด้อทุกคนเด้อ เปิดจนกว่า ก็ประมาณกุมภามีนาเนาะ ประมาณกุมภามีนา ปีหนึงนี่เฮาสิเริ่ม ปีหนึงเฮาสิเริ่มเปิดสวน เปิดสวนเดือนไหน
ราวๆกลางตุลา
ราวๆกลางตุลา ปีหนึ่งเปิดครั้งหนึ่งหรือว่าเปิดทั้งปี
ทุ่งดอกไม้ปีละครั้งครับ
อ๋อ ทุ่งดอกไม้ปีละครั้ง แต่ว่าคาเฟ่เนาะ เป็นกาแฟเนาะ
มาได้ตลอดครับ
เป็นกาแฟ เป็นอาหารทานเล่นนั่งชมบรรยากาศ ยามฝนยามหยังนี่เฮามีอหย่างให้ย่างชมบ่แบบดอกไม้
ก็จะมีตอที่พวกนี้ตัดออกครับ
อ๋อ
ตัดตอเขาจะขึ้นหน่อแล้วจะปล่อยเป็นดอก
นี่บ่
ครับ แต่จะราวๆประมาณมิถุนาพวกเนี้ยจะบานอีกรอบ
โอเค ขอบคุณค่ะคำแก้วเด้อทุกคนสวนคำแก้ว สวนคำแก้วอยู่อำเภอป่าปากบ่แม่นอย่างดอกสลอสแหลมาถามเพิ่น เจ้าของสวน ดอกไม้นี่เป็นดอกอหย่างบุ เดี๋ยวจะพาชมนะคะ เออ หรือว่าอหย่างบุ <laughs> ข่อยก็บ่ค่อยมีความรู้เรื่องดอกไม้บัดนี้ คัตเตอร์ม่วง คัตเตอร์ม่วง คัตเตอร์สีขาว บัตเตอร์หรือคัตเตอร์นี่แหละสีขาว อันนี้เป็นสีขาวเนี่ยอันนี้ เอาทุ่งดอกไม้มาฝากกัน
เออกระเบื้อง